Mambo number five.
กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เราจะมาสนทนากันเรื่องเพศประเด็นที่เราจะมาสนทนากันในวันนี้นะครับคุณผู้ชายส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขานี่แบบ เบื่อเบื่อครับคุณหมอต้อ
แหมอย่าว่าแต่คุณผู้ชายจะเบื่อเลยค่ะคุณผู้หญิงถ้าเจอเรื่องอย่างนี้ก็เบื่อเหมือนกันค่ะ
ครับ เราจะมาพูดถึงอาการอาการหนึ่งนะครับอาการเขาบอกว่าอาการที่แสดงออกเนี่ยถ้ามีเพียงน้อยๆเนี่ยบางทีมันก็ช่วยชูรักทำให้น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นเหมือนกันนะ
ค่ะถ้ามีน้อยๆก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมคะแต่อาการที่ว่านี้ถ้ามากเนี่ยนะคะบางทีถึงขนาดงานการไม่เป็นอันทำกันเลยละค่ะ
ครับจริง โอ้อาการที่ว่านี้ก็คืออาการหึงนั่นเองนะครับเขาว่ากันว่าความหึงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความรักจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะมีคนพูดถึงเรื่องนี้กันหลายแง่มุมทีเดียวละค่ะแต่ประเดี๋ยวเราจะไปฟังนะคะหลายท่านนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่าถ้ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องความหึงนี่ว่ายังไงกันบ้าง
ครับ อืม
คำว่าหึงเนี่ยนะครับ ถ้าหากจะมองในเรื่องของมิติของมันแล้วเนี่ย มันคือมิติของการเป็นเจ้าของ นะครับแล้วก็เป็นมิติของการให้ความสำคัญกับตัวเองและเป็นมิติในเรื่องของการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับมิติแรกที่บอกว่าความเป็นเจ้าของก็คืออันนี้ของฉันใครจะมาแตะไม่ได้ ซึ่งเราเรียกกันว่า possessive love เป็นความรักแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ส่วนอีกอันหนึ่งนั้นก็คือว่าการที่จะมองว่าตัวเองสำคัญ เพราะคนที่หึงหลายคนจะชอบตั้งคำถามว่าเขาดีกว่าฉันตรงไหน ทำไมถึงต้องไปยุ่งกับเขาฉันเสียหายตรงไหนฉันผิดตรงไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็มองว่าในเมื่อฉันไม่ได้มีปัญหา ฉันก็เป็นบุคคลสำคัญฉันก็เป็นคนมีดีและเธอไปสนใจคนคนนั้นได้ยังไงแต่คนหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือหึงเพราะว่าต้องการความมั่นใจตัวเองคือมีความรู้สึกว่าเมื่อคนของตัวเองเนี่ยไปคบหาสมาคมกับคนอื่นแล้วเรารู้สึกเราเสียความมั่นใจเอ๊ะเราบกพร่องตรงไหนทางสรีระทางร่างกายทางบทบาททางเพศทางการเป็นคู่สมรสที่ดีการเป็นคู่ครองที่ดีทางนิสัยใจคอเราก็จะสูญเสียความมั่นใจไป แต่ถ้าเกิดคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันไม่มีมิติความรักอยู่บ้างเลยเหรอมันก็มี แต่เพียงแต่มันไม่ใช่เป็นทั้งหมดถ้าหลายคนมาบอกว่าเพราะรักจึงหึงเนี่ยไม่ใช่ รักกับหึงไม่ใช่เป็นเครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่ามิติแห่งความรักแทรกอยู่ในความหึงบ้างไหมคงมีบ้าง
ความหึงเป็นดัชนีความรักหรือเปล่า ถ้าดิฉันแยกแยะอายุหรือว่าวัยออกก็จะเป็นสองวัยนะคะขอเป็นวัยรุ่นซึ่งอาจจะคิดว่าความรักนี่ก็คือความหลง แล้วก็มักจะนำความรักนี้ไปผสมผสานกับความเป็นเจ้าของคือครอบครองไว้นะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเป็นผู้ใหญ่แล้วบรรลุนิติภาวะไปทำงานทำการอาจจะมีเหตุผลขึ้นอีก พอมีเหตุผลเนี่ยคนเราก็จะต้องรู้จักแยกแยะแล้วว่า รักเนี่ยมันไม่ใช่รักตัวเองนะ ต้องรักคนอื่นด้วยรักคนอื่นก็คือต้องรู้จักให้ เกียรติเขาในการที่จะ หึงเขายังไง แต่อยากจะพูดว่าหึงต้องมีเทคนิค แท็กติกในการหึงไม่ใช่หึงตะบี้ตะบัน เหมือนหึงในละครในละครนะฮะไปสาดน้ำกรดกันหรืออะไรอย่างนั้นคงไม่คงไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น ในในความรักมันก็มีสิ่งดีๆ แต่ว่าถ้าจะหึงให้มีเทคนิคก็คือว่าให้เขารู้สึกดี ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นห่วงเขา แล้วก็รักเขานะที่ที่แสดงอาการอย่างนั้นออกมาแต่แต่ไม่ใช่ว่าไปแสดงอาการฉีกหน้าหรือว่าด่าทอโดยใช้คำพูดหยาบๆอันนี้คิดว่าไม่ใช่ความรักอะ
แต่ถ้าเกิดความหึงนี่เกิดขึ้นมาเกิดมาเป็นปัญหาแล้วครับเราจะไปหาทางออกหาคำตอบอย่างไรนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรรับเชิญประจำสัปดาห์นี้ครับท่านนายแพทย์หม่อมหลวงสมชายจักรพันธ์สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นะครับในสัปดาห์นี้ประเด็นฮอตนะครับก็คือเรื่องหึงความหึงนี่เกิด เกิดขึ้นจากอะไรครับลักษณะเป็นยังไงถึงได้เรียกว่าหึงครับคุณหมอ
ความหึงนี่จริงๆแล้วนี่มันก็เป็นสีสันของมนุษย์นะครับ
จริง
เพราะว่า
อ่าอันนี้จริง
ถ้าเราดูละครหลังข่าว
ครับ
คือนอกจากเรื่องความรักแล้วรู้สึกจะเป็นเรื่องความหึงเนี่ยครับทำให้ละครยังเป็นที่นิยมอยู่
อืม ครับ
นะครับเกือบทุกเรื่องเราจะเห็นว่ามันมีเรื่องของความหึง
อืม
อันนี้ความหึงหรือความหวงเนี่ยนะครับจริงๆมันคงเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
นะครับอย่างเราพบว่าในสัตว์บาง สัตว์เนี่ยครับเรากักมีความหวงนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นสิ่งเพื่อจะรักษาเผ่าพันธุ์นะครับมัน
อืม
อืม
ต้องหวงตัวผู้ต้องหวงตัวเมียเนี่ยเพื่อจะได้สร้างลูกสร้างหลานสร้างขยายเผ่าพันธุ์ไป
อืมครับ
ครับแต่ว่าในคนเหมือนกันนะครับในคนความหึงหวงนี่ก็มีแต่เราจะเห็นได้ว่าในเด็กก็มีเหมือนกันแต่เด็กไม่ใช่ความหึงเด็กเป็นความหวง
อืม อ่าความห่วง
ใช่ไหมครับหวงของเล่นไม่อยากให้ใครเอาไปแต่เด็กจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่แค่ก็ร้องไห้โยเยไปแค่นั้นเองถ้าคนเอาของมาคืนก็จบ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ว่าความหึงที่มันมันจะเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์นะครับในความคิดก่อน
ครับ
มันมันจะมีสามขั้นนะครับคือเรามีความคิดก่อน
อืม
นะครับว่าของของนี้เป็นของเรานะครับคนคนนี้เป็นของเรานะครับหรือจะเป็นของเรามีสัมพันธภาพกับเรา
อืม อืม
พอเราเริ่มคิดเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีความรู้สึก
อืม
นะครับความรู้สึกก็คือความหวงเราไม่อยากให้ไปไหนนะครับแต่นี้เมื่อต่อไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเอ๊ะชักไม่แน่ใจแล้ว
ครับ อืม
นะครับในความรู้สึกนี่ว่าสัมพันธภาพหรือว่าสิ่งที่เคยเป็นเนี่ยมันมันจะจริงแท้แน่นอนหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยจะเกิดอารมณ์ขึ้นมา
อื
นะครับอารมณ์มัน
อืม
ม
เนี่ยแหละครับที่เราเรียกความหึงหึงหวงหรือภาษาฝรั่งเรียก jealousy เนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งฝรั่งก็ให้คำจำกัดความดีนะเขาบอกเหมือน ไอ้ไอ้ไอ้ ปีศาจตาสีเขียวนะครับคุณ ฮัท
Green Eye Monster
นะอันนี้แหละครับคืออาจจะดูภาพผู้หญิงเวลาหึงหวงมากๆตาเขียวปัดเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ตาเออนะครับ
แต่ผมว่าในความหึงมันก็คงอาจจะเป็นมีมีสิ่งที่มันเป็นความดีอยู่บ้างนะครับ
ครับครับ
เหมือนอย่างที่เราบอกว่าทำไมในตราของแพทย์เนี่ยก็ถึงเอางูพิษมาเป็นตราของแพทย์
อ๋อแต่สัญลักษณ์ของ
อ่าเป็น
สัญลักษณ์ของ
แพทย์นี่
สัญลักษณ์
แพทย์นะฮะงูสอง
เออนี่งู
ค่ะ
ตัวที่พันงูพิษนะครับ
เออทำไมล่ะคุณหมอ
นั่นเนี่ยฮะนั่นก็ก็คือไงครับก็บอกว่าอะไรที่มันเป็น ความไม่ดีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี
มีความดีแฝงเข้ามา
มา คนที่ปวดฟันเนี่ย ปวดฟันมันก็ทำให้เรารู้ว่าถึงเวลาต้องทำฟันสักที
อ๋อ
นะครับไอ้การปวดฟันมันก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับมันทำให้เรารู้รู้ว่าต้องทำฟันแล้ว
อ๋อ ครับ
นั่นความหึงเหมือนกันนะครับก็บอกว่าเราจะรู้ว่าเรารักคนไหนแค่ไหนเนี่ยก็
ดูจากอ๋อ
จากความ จากความหึงแต่ตอนนี้ฮะเชิญครับ
เป็น ครับเป็นลักษณะเฉพาะของเพศหรือเปล่า
ของ ผู้หญิงหรือเปล่าคะ
เออ
คงคงไม่
พอบอกตาเขียวปัดนี่มัน
นึกถึงผู้หญิงเลยทำไม
นึกถึง
ครับ
อย่างนั้น
ผู้หญิงเลยอะค่ะ
ครับคือคือฝรั่งมันอาจคนนั้นอาจจะไม่ได้คิดว่าถ้าผู้ชายหึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะตาสีแดงกว่าก็ได้นะครับถ้างั้น เอ่อมันเป็นเป็นได้ทั้งสองสองเพศนะครับทั้งสองเพศทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ทั้งสองเพศอ๋อ ครับ
นะครับเอ่อในในแต่ละคนเนี่ยครับในแต่ละเพศสิ่งซึ่งอาจจะทำลายความรู้สึกนะครับคือความหึงเนี่ยคนที่หึงเนี่ยมักจะโกรธ
ครับ
ใช่ไหมอย่างที่เราว่ามีอารมณ์โกรธมีอารมณ์ซึ่งไม่ไว้ใจหรือว่าความรู้สึกความคิดแต่ว่าคนที่ถูกหึงก็จะมีอารมณ์เหมือนกัน นะครับนะคนที่ถูกหึงใช่ไหมครับอันแรกคือความรำคาญ
อ๋อ
นะครับบอกแล้วบอกอีกไม่เชื่อนะครับออกไปข้างนอกหน่อยเดียวมาเนี่ยถูกสอบสวนทั้งคืนเลยหาว่าไปทำผิดคิดร้ายอะไรมาเงี้ยครับมีเหมือนกันอะไรเนี่ยนะครับหรือไปไหนก็ต้องตามดู
ครับ
นะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับอันนี้นะครับหรือโทรศัพท์
อืม อืม
นะครับเคยมีข่าวที่ต่างประเทศเนี่ยครับโทรศัพท์วันละสองร้อยกว่าครั้ง
คนเดียวเนี่ยนะโทรเช็ค
คนเดียวนะครับโทรไปเช็คอยู่ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไปไหนจะเข้าห้องน้ำกินอะไรต่ออะไรไม่ได้นั้นผล
โอ้ย
อืม
ที่สุดแกฟ้องหย่าศาลเห็นใจ นะครับว่าควรจะควรจะ
อืม
ค่ะ
เลิกสักทีแต่นั้นคงอาจจะมากไปนะครับ
ครับ ดูเหมือนกับความหึงนี่เป็นดัชนีชี้วัดอะไรบางอย่างความรักได้ไหมครับคุณหมอ
ได้ครับ
หึงมากรักมากหรือยังไงครับ
ก็ก็คนมักจะว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่จริงๆความ หึงกับความรักนี่อาจจะไม่ไม่ใช่ไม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 ่ได้ไปด้วยกันนะครับความหึงเนี่ยนะครับพื้นฐานทางจิตใจมันเกิดจากความไม่มั่นใจ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อมาจากตัวเองก่อน
มาจากตัวเองครับไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยดีพอที่คนเขาจะรักเราหรือมีสัมพันธภาพกับเราหรือเปล่า
โอ้โห
นะครับคนคนคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเอาตีค่าตัวเองเนี่ยขึ้นอยู่กับสัมพันธภาพ คือเมื่อไหร่ก็ก็ตามที่เริ่มรู้สึกว่าสัมพันธภาพอันนั้นชักคลอนแคลนแล้วไม่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
ก็มักจะ ตีเอาว่าเราชักแย่แล้วเราชักเป็นคนไม่ดีแล้วนะครับมันจะซึ่งนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าคุณค่าในตัวเองนี่มันลดลง
อืม อืม
นะครับคือคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะคิดว่าเราจะต้องดีเราต้องเก่งเราต้องนั่นเราต้องเหนือกว่าคนอื่นเสมอ
ครับ
แต่ว่าเราต้องรวยมากๆเราต้องมีความรู้ความสามารถแต่อันนี้คือสิ่งที่มันเหมือนกับคนอื่น
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งเราคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเก่งเราดีเราอะไรเนี่ยแล้วทำไมอีกฝ่ายหนึ่งถึงได้ไม่สนใจ
อืม
นั่นเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
นะครับ
อันนี้เกิดจากภายในตัวเอง
ภายในตัวเองครับ
ความไม่มั่นใจของตัวเอง
ครับ
อันนี้ฟังดูเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตของแต่ละคนด้วยไหมคะว่าบางคนอาจจะ ผ่านประสบการณ์ที่ทำให้ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอย่างนี้พอไปมีคู่แล้วพอคู่มีทีท่าเหมือนกับจะลดคุณค่าของเราลงเราก็เลยเกิดอาการหึงหวงขึ้นมานะคะ
ครับมีส่วนมีส่วนคือเขาบอกความหึงหวงนี่มันมาจากประสบการณ์ในวัยเด็กเยอะเหมือนกันนะเราเห็นได้ว่าบางครอบครัวเลี้ยงลูกนะให้เกิดการหึงได้นะ
เอ๊ะยังไงคุณหมอน่าสนใจเออยังไงยังไง
นะครับใช่ไหมก็อย่างเนี้ยอย่างอย่างอย่างผู้ชาย ก็จะมีพี่สาวมา พี่ชายมาหอมแก้มแม่ นะครับในเวลาเดียวกันไอ้น้องสาวไอ้น้องชายก็จะวิ่งมาหอมแก้มแม่เหมือนกันแต่ก็พี่ชายในการว่าไม่ได้นะครับไอ้น้องชายก็ต้องแสดงความหึงหวงขึ้นไป
อืม อืม
เลี้ยงคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับแสดงออกไป หรือเขาบอกพ่อแม่ซึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความหึงหวงบ่อยๆเนี่ยจนลูกได้ยินเนี่ยมันก็ฝังใจ
อืม
นะครับหรือในบางครอบครัวซึ่งก็บอกว่ายึดเอา สิ่งที่เราเรียกเป็นความหึงหวงเนี่ยเป็นลักษณะของผู้ชายหรือผู้หญิงไปเลย นะครับคือเราจะเห็นได้ว่าความหึงหวงเนี่ยถ้าในในนิยายในหนังสือในประวัติศาสตร์บางทีมันจะเป็นของซึ่งหมายต้องแสดงความเป็นแมน นะครับเราหึงเนี่ยเราต้องดวลดาบกับมันให้ได้ฆ่าศัตรูไปได้เงี้ยนะครับ
อืม ครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นมันจะฝังแน่นกันมาในบางบางสังคมบางวัฒนธรรม
ครับ
เป็นผู้ชายต้องหึงเป็นหรือว่าในบางสังคมอาจจะตรงข้ามนะเป็นผู้หญิงก็ต้องหึงเรื่องการเลี้ยงดูเนี่ยครับมันก็เลยมีส่วนเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับที่ทำให้เกิดความหึงหวงขึ้นมา
ครับ
แต่ว่า จริงๆแล้วก็คืออย่างที่ผมเรียกเรียนว่าคือความมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเองนะเป็นตัวเราซึ่งมีลักษณะซึ่งไม่เหมือนใครดังนั้นใครจะไม่แย่งอะไรเราไปเราก็ยังอยู่ของเราอย่างนี้เราก็ไม่ได้เสียอะไรไปเราก็ไม่ได้อะไรนะครับมันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับ
ที่ผมสังเกตดูส่วนใหญ่เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยเวลาบอก หรือถ้าใครตราหน้าว่าเป็นคนขี้หึงนี่จะจะเหมือนกับเป็นหมิ่นจะโกรธ
ครับ
คือผู้ชายไม่ควรหึงแต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงเนี่ยหึงได้
ครับ
นะครับ อันนี้คุณหมอมีความเห็นยังไงครับ
เอ๊ะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราเชื่อถือกันมาอย่างนั้น
อืม
ใช่ไหมครับหรือเราได้รับถ่ายทอดกันมาอย่างนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งก็คงไม่ใช่หรอกครับนะมันก็หึงได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงขอเรียนว่าคนทุกคนนะครับในชีวิตเนี่ยก็เคยหึงมาแล้ว นะครับแล้วความหึงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต่างกันไป
ครับ
นะครับพออายุมากขึ้นมันอาจจะหึงน้อยลงนะครับหรือว่า
อืม
พอแก่ตัวลงก็ไม่รู้จะไปตามหึงก็ทำไมอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีส่วน
อืม ครับ
นะครับมันมันก็แตกต่างกันไปนะครับในในแต่ละช่วงของชีวิต
ครับ
อันนี้สำหรับผู้หญิงพูดถึงว่า อย่างที่ว่า บางคนก็บอกว่าเวลาขี้หึงนิด ๆ ก็น่ารักดี เหมือนกับว่ามาคอยตามเอาใจความที่
อืม
ที่หึงเขา ใช่ไหมคะ ไม่อยากให้เขาไปยุ่งกับคนอื่น ก็อาจจะเอาอกเอาใจมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็อย่าให้รู้นะว่าไปยุ่งกับใคร
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ตรงไหนมันถึงจะพอ พอเหมาะพอดีว่าเป็นเหมือนกับเป็นความรักที่เอาใจใส่ดูแลเขา แต่ว่าไม่เกินเลยไปจนเป็นความหึงที่ทำให้เขารู้สึกเบื่อ
อันนี้แหละครับอันนี้มีปัญหาเพราะว่า <coughs> คืออย่างที่เราว่าความหึงเล็กน้อยมันก็ดีแต่ว่าไอ้ความหึงนี่มันเหมือนอาจจะเหมือนน้ำก็ได้มันคุมยากมันไหลปลูดปลาดไปมานะครับไอ้สิ่งที่เราคิดเราหึงแค่นี้พอแล้วมันมันจะใหญ่ขึ้นนะครับมันจะคุมไม่ได้
ครับ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยนะครับมักจะหึงในความรู้สึกที่มีต่อสัมพันธภาพ
ครับ
นะครับหรือหรือหรือพฤติกรรมที่ผู้ชายแสดงออกนะครับอย่างเคยเคยเอาใจก็ไม่เคยไม่เอาใจแล้วเคย ป้อนข้าวก็ไม่ป้อนอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเคยพูดด้วยดีก็ไม่พูดแล้วไอ้ชักจะมีความหึงแต่ผู้ชายหึงผู้หญิงเนี่ยมักจะอยู่ในเรื่องของความระแวงว่าความสงสัยในเรื่องทางเพศ
อ่า นี่กำลังจะพูด
นะครับ
คือสำหรับผมเองเนี่ยถ้าภรรยาหึงเนี่ยผมชอบ
ครับ
นะฮะเรารู้สึกเรามีค่า
อือฮึ
ครับ
แต่ถ้าเราแวงเนี่ยปวดหัวเลยคุณหมอ
ครับครับ
มัน <laughs> คือบางทีมันมาควบกันเราก็เลยแยกไม่ถูก
อืม
ครับ
แต่หึงเนี่ยดีอย่างเช่นสมมุติเราอยู่กับแฟนแล้วเรามอง
อือฮึ
นะฮะหรือ
ครับ
โอเคมองคนอื่นไม่เป็นไร แต่ในกรณีที่มีคนอื่นเข้ามาชอบเราหรือมามาสนใจเรานะแล้วแฟนนี่ตาเขียวอันนี้เรารู้สึกแหมเรานี่มีคุณค่าแต่ถ้าเกิดแฟนเริ่มระแวงเอ๊ะเมื่อคืน
ครับ ครับ ครับ
เอ่อไปไหนมานะเออ
ทำไม
ครับครับครับ
ทำไมกลับดึกเห็นบอกเลิกอ่านข่าวแล้วทำไมไม่ไม่
ครับ
<laughs> ไปไหนต่อ
อ่าก็คงคงใช่ครับอัน
ทำไงมันจะไม่
นะครับ
นี้แหละครับ
บานปลายเนี่ยค่ะ เพราะว่าผู้หญิงบางทีอย่างอาจารย์ว่ามันคุมไม่อยู่จริงๆมัน
อย่างไหนเรียกว่าพอเหมาะเออนะลอง
มันจะบานไปกลายเป็นความระแวง
เอ่อ คือคือ
ครับ
เนี่ยค่ะ
คงคงบอกยากอะนะครับว่าพอเหมาะมันอยู่ที่คนที่หึงอะนะครับต้อง
อืม
อ๋อ
ต้องพยายามที่จะเอ่อคล้ายๆมีความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะครับอย่างแฟนคุณฮาร์ทปล่อยคุณฮาร์ทไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องเชื่อว่าไปทำงาน
ไม่ได้เที่ยวไปแบกจ็อบ
อะไร <laughs> ใช่โทษทีคือคือไปทำงานก็ต้องเชื่อว่าไปทำงาน
เข้าใจเข้าใจคุณหมอ
นะครับไม่ได้คิดว่าไปเที่ยวหรืออะไรนะครับคือคือถ้าเรามั่นใจสักอย่างว่าเออเขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมา
ครับ
คือมั่นใจว่าตัวเราอยู่ที่นี่นะครับเขาจะไปยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาหาเรา
อืม ครับ
นะครับเราก็ยังอยู่อย่างนี้เราเป็นอย่างนี้เราไม่มีอะไรซึ่งจะสูญเสีย
ครับครับ
นะครับมันมันทำให้เรารู้สึกความมั่นคงในตัวเองเนี่ยครับถ้าเรามีมากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราก็จะหึงน้อยลงเท่านั้นครับ
แต่ในบางครอบครัวที่เขาบอกว่าสามีก็ปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยทำอะไรให้ภรรยารู้สึกระแวงเลยแต่เธอกลับระแวงด้วยอาจจะเป็นเพราะธรรมชาติหรือด้วยวิธีการที่เธอถูกเลี้ยงดูมาแต่เด็กไอ้อย่างเงี้ยหลายเพื่อนๆผมหลายคนเขาบอกเขาเขาลำบากใจ
ค่ะ
ครับครับก็อาชีพบางอาชีพนี่มันก็ทำให้ผู้หญิงระแวงนะ
เหรอ
อย่างอย่างสี่อาชีพนะ
อ่ะเช่นอะไรฮะ
รถไฟเรือเมล์ยี่เกตำรวจนะครับของคุณฮาร์ทอาจจะอยู่ใน
อ๋อ
<laughs> ไม่มีทางที่ผู้หญิงเป็นเป็นเป็นภรรยาอาชีพเหล่านี้แล้วจะจะไม่หึงนะครับยากว่าพวกนี้จะไม่ไม่อยู่กับที่ต้องไปแสดงนักแสดงคืออยู่ในกลุ่มยี่เกนะ
อื ม ยี่เกอ่ายี่เก
นะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ยกเพียบเลย
ครับ <laughs> แล้วมันมันก็ต้องคือคือความรู้สึกมันต้องมีแต่ว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าถ้าเรามั่นใจในตัวเองมั่นใจในครอบครัวมั่นใจในความความรู้สึกนะครับ
ครับ ครับ
ว่าที่ที่สามีเขามีต่อเรานะครับว่าเขาต้องมาหาเราแล้วต้องอยู่กับเราแน่ๆเราก็ไม่ได้สูญเสียอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ คู่ชีวิตนะฮะจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจนั้นให้กับตัวผู้หึงอย่างไรบ้างครับคุณหมอคู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ดี
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับคือเราต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่าเขาจะไม่สูญเสียอะไรนะครับเขาจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเขาจะอยู่อย่างที่เขาอยู่จะเป็นอย่างที่เขาเป็น
อืม
อืม
นะครับอันนี้สำคัญมากนะที่เราต้องคอยย้ำความรู้สึกนะครับด้วยทีท่าทั้งคำพูดทั้งไม่ใช่คำพูดเนี่ยนะครับบ่อยๆให้เขาเห็น
ครับ อืม
นะครับยิ่งถ้าเราต้องออกไปนอกบ้านบ่อยๆแล้วกลับมาเราก็ต้องคล้ายๆพอกลับมาบางคนเหนื่อยแล้วไม่พูดแล้วนอนแล้วอะไรนะครับบ่อยๆเข้ามัน้ก็เป็นอย่างนั้น
โอ
อืม
ใช่ไหม
ต้องพูดคุยกัน
ต้องพูดคุยให้มากๆด้วยครับ
ครับ
ครับ
แหมการห้ามให้คนไม่หึงนี่
ยากครับยากครับ
ลำบากลำบากเหมือนกันเอาคราวนี้พูดถึงคู่ชีวิตทำอย่างไรให้ผู้หึง
ค่ะ
นะคราวนี้ตัวผู้หึงเอง
นี่คนที่หึงเอง
อ่า
ทำไงสุขภาพจิตจะไม่ เพราะจริงๆหลายคนก็บอกทุกข์ก็ทุกข์ แต่อดไม่ได้
มันหึงอ่ะเออ
ไอ้ มันหึง
คืองี้ครับมันมีมันมีอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราหึงคนแล้วเราคิดว่าเราสามารถจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดเขาได้นะครับเราก็คงต้องพยายามนะพูดอย่างนั้นนะเราต้องการอย่างนี้นะเราอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับถ้าเขาทำได้ก็โอเค แต่ว่ามันยากนะครับวิธีที่สองก็คือเปลี่ยนคนดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องหึงนะครับ นี่เป็นข้อแนะนำ
อืม
ค่ะ
นะครับคือถ้าเราพยายามอย่างแรกเต็มที่แล้วนะ
อืม
นะครับว่าถ้าเราหึงใครสักคนแล้วเราก็ทุกข์อยู่เงี้ยครับต้องคอยติดตามตรวจสอบอะไรเนี่ยมันอยู่ไม่สุขใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกคุณต้องทำงี้นะคุณต้องพยายาม
อืม
บอกความต้องการชัดเจนเลยว่าขออย่างงี้
บอกไปนะฮะ
ๆ
ใช่บอกความต้องการเราไปแล้วเขาทำได้ทำได้ทำได้ไหมบางคนก็ทำได้นะครับบางคนก็กลับมาอย่างเก่าก็เป็นคู่เป็นแฟนกันแต่ว่าพอบอกแล้วทำไม่ได้เปลี่ยนคนง่ายกว่าเปลี่ยนใจ
อืม ครับ อู้
ครับ
อ้าวเปลี่ยน
หรือไม่ก็ต้องทำ
เปลี่ยนตัวเอง
ทำใจ
เปลี่ยน
ได้ไหมครับเปลี่ยนตัวเอง
ยอมรับ <chuckles>
เปลี่ยนตัวเองก็ได้ครับถ้าถ้าเรายอมรับได้
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าความคิดมันก็คงจะอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับ
โอ้ เข้าใจผมผมเข้าใจคุณหมอพูดเลยเพราะไอ้ผมเองก็เคยมีอาการหึงเหมือนกันนะผู้ชายเราก็หึงเป็นนะครับเอาละครับทราบกันไปแล้วนะครับสำหรับอาการหึงหวงการแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ละคนก็ลองไปพิจารณาดู
ครับ ครับ